หกสาม
สี่สามหกสาม
ค่ะอันกลับกันกันเมื่อชุดโตค่ะสองสามแม่นบ่เยี่ยม
ครับผม
พร้อมเพียงเฮียงหน้ากันนะคะ
ทีมงานสายบุญครับมาเด่นมารำแก้บนครับผม
นางรำของเฮา วันที่
มารำแก้บน องค์ท้าวเวสสุวรรณ
ยี่สิบสี่นะคะมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ธันวาสองห้าหกแปด รำแก้บนเขาเอิ้นว่ามื้อนี้รำแก้บนจะเฝ้าสิ้นเดือนยิ้มว่าบ่ทันมีเงินอยู่ <laughs> บ่ทันมีเงินต่อทุนอยู่ ค่ะ เอฟ ซี อยู่ทางบ้านนะคะกำลังติดตามจะเป็นช่องเขียนปากแอแช่แล้วรวยแตงโมพารวยพร้อมกับยิ้มพารวย น้องไอซ์พารวยนัชชาพาโชคแล้วก็ต่อจริงใจนะคะ ท่านพูดให้ให้ ถือเลขน้ำกสิจริงใจน้ำสุภาษิตเราว่า <laughs> ต่อจริงใจ ค่ะหลายช่องแล้วค่ะที่ ลูกหลานปูตาปูชีพเขาของเข้านะคะ ได้พากันดำเนินงานปู <laughs> ดำเนินงานยังเนาะปูมือนี้ดำเนินงานคือวันที่ยี่สิบสี่ ลำแก่บนลำบวงสรวงกับว่าเป็นยังอี <laughs> พ่อจักจามพ่อจะสมจิต พ่อจักจามพ่อจักห้องถ้ามันเป็นอย่างมือ อืมเป็นเพิ่นดีใจหลายนะเพิ่นฝันดี เพิ่นฝันว่าต้นโพอยู่วัดป่าบันมืดนะคะอาจารย์สมจิตต้นโพตัวนี้แหละละว่าเยี่ยม
ใบไม้กลายเป็นแบงค์ร้อยเบิดต้น
มีแต่แบ่งรอยเต็มแล้วว่า เพิ่นฝันดีถือว่าเป็นสิริมงคลเนาะค่ะต้นโพ กลายเป็นมีแต่ใบลอยแสดงจึงคือนะสันปกติใบเขียวบัดนี้พี่ใบเป็นสีแดง ค่ะจังไรค่ะ
จักสิตีเลขตัวใดแหล้วบ่แม่นอันโอลามนตีพอสิตีเลข
หัวล่า
ต้องแป้งเท่านั้น
หัวล่า ต้องเอาแป้งไปลูบแค่นั้นแล้วว่าหัวล่ากตีบ่ได้ ค่ะถือว่าเป็นสิริมงคลอีกมือหนึ่งนะคะณสถานที่วัดป่าบ้านมืดนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของปู่ธรรมพะเนียงของเฮานะคะเจ้าอาวาส เจ้าคณะตำบลของปู่นะคะวัดป่าบ้านมืด ค่ะ กาแม่คู่นะคะได้นำภาพ เอฟ ซี สายบุญได้มีโอกาสได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะคะสร้างเสร็จหลายสิ่งหลายอย่างที่วัดป่าบ้านมืดบัดที่นี่นะคะ ก็เลยมาขอโศก มาขอโศกบันสุดท้ายแล้วปูดอกบังจำปืนแล้วตอนเที่ยง <laughs> ตอนเที่ยงนะคะหลังจากที่ลงหอมาปูว่าไปขั้นไปตะตายแล้วไปหาท้าวเวสสุวรรณเด้อ ไปเบิ่ง มือถวายวันที่เท่าใดแล้วก็พ่อสอใด หาเพิ่นตัวชีวิตใดปู่ก็บอกสิเนาะก็เลยพากันมา มาแล้วก็ว่าวันที่เก้าว่าซั่นเก้าพฤศจิกา เก้าพฤศจิกายนพศ สองห้าหกห้า วันนี้สองห้าผัดว่ามันออกแล้วผัดว่าเอา หกห้าซื้อได้นะคะ เก้าห้าผัดว่ามี
ซื้อได้อยู่แต่เพิ่นบ่เอา
ต้องหาซื้อง่ายหรือเปล่า
สองห้าแห้งซื้อได้หลาย ค่ะแต่ว่าเอานะคะมันออกหาสอง
คนบอกคนมาล่ำ
เออกับเก้าห้า วันนี้ปูจุดธูปไปแล้ว
สร้างเสยบ่
เออ
จุดธูปให้สามดอกโอ้ยอันให้สามตัวเดี๋ยวจะลืมเรื่องนั้นกำลังมาแล้วตัวนึงแม่ตัวใดนกลงดู
อ๋อ ครับแม่ครู่จุดธูปอยู่นะครับผม
ค่ะจุดธูปเสียงไทาย ใส่เอียงอ่ะ อามาซีแล้วบาดคือเป็นยังสันเนาะบาด ขอใส่วันที่สองเด้อปูเด้อสองมกราสองห้าหกแปดให้ เอฟ ซี สายบุญ
หกเก้า
ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมหาเจดีย์ให้มันเสร็จ ให้ว่าภายในพ่อสอหกเก้านะคะพ่อสอหกเก้าแม่ครูว่าสิเฉลิมฉลอง มหาเจดีย์รุ่นสิบเก้ายอดแต่ว่าซีมาแล้วแม่นบ่เห็นเลขซีมาแล้วนะคะ ค่ะจุดธูปนี่แหละค่ะจุดธูป
รับถวายลำแก้บนครับเพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นแก้บนไว้เนาะพี่น้องเนาะ
เสียงไทาย และก็บวงสรวงมื้อนี้นั่งล่ำเบิ่งเบิ่งดอกกุหลาบงามค่ะงามแน่เป้ย
เพิ่นมาบนมาบานไว้เพิ่นก็เลยมาลำถวาย แก้บนครับผม หลังจากเพิ่นโชคเพิ่นหมานเมื่อ
งวดสิว่าก็แห้งงามกว่านี้
วันที่สิบหก
คันปูให้ว่าสิเฮ็ดเป็นแถวเลยเนาะที่เป็นแถวด้านหน้าจัดให้งามๆเนาะค่ะกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกปูว่า
ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
คันมันบ่พอเขียนเอาเป็นบ่เก้าเก้านั่นแล้วว่าเก้าสิบเก้าดอก เก้าเก้าหรือเก้าหนึ่งเก้า อย่าลืมนะคะ อันนี้เป็นสิริมงคลมือนี้วันที่ยี่สิบสี่เอ้าแล้วก็ให้สี่ถือเลยละเยี่ยม
ครับผม
วันที่ยี่สิบสี่จำได้ว่ามือนั้น
ค่ะ
มือแม่คู่มาเอียงกับมหาเจดีย์ป่วยมาวันที่ยี่สิบห้าบ่
ครับ
ค่ะ
ก็ออกสองห้าห้าสองงวดก่อนๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ยี่สิบสี่นะคะอย่าลืม สองห้าออกไปแล้วเหลือสองสี่ เอาวันนี้เป็นการล่ำบวงสรวง ท้าวเวสสุวรรณ อาเรือปูเดอร์พวกแม่ปัทมาพร้อมกับแอปเปิลนะคะเพิ่นได้สูกน้ำผู้ละเล็กละหน่อย บ่ได้หลายอ่าบ่เป็นหยังบ่ได้หลายก็บ่เป็นหยังว่าแต่ล่ำเปิด มหาเทพพระเจ้าน้ำสื่อเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวนน้ำเขา คล้องสวรรค์เมืองฟ้าชันจาตุมเมืองแม้นแดนดินอันลำคา ด้วยบำเพ็ญภาวนา ทำความเพียรนั้นลื่นล้นสัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง
บัดนี้ ข้าสิขอกราบก้ม ผมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ครบคำบูชาทาน จาตุโรกบันนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทอนไทยเหนือเก้าศิวากร ว่าสาธุสาธุ สาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันหาเทวดาอยู่สันสีธรณีอยู่สันไต ลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง คารวะองค์เทพไทย องค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์
แล้วก็อย่าลืมอันนี้
สู่ภพภูมิขึ้นเมืองฟ้า
จับอันนี้มาใส่นี่ ห้าสี่
หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวร
บ่เคยฝันเห็นเด็ก อืม เล็กน้อยขายปลาอยู่ข้าง
รณ
เน้นมาแก่
ครองสวรรค์เมืองแมน
แก่ปลาสองคน
สู่แดนไทยเมือง
หักข้อ เขา
อันว่าตนโตขาขอบูชาเหนือกระหม่อม
แก่ปลามันที่ที่เดินบ่
ขอให้จอมมิ่งเจ้า
ที่ เขา จับข้อว่า
จงนำเข้าแม่รักษา
สี่เก้าเก้าสี่หกสี่
ปกปักคนหัวลามีน้ำว่าเวสสุวรรณ
ขอจงดลบันดาล
ขอจงดลบันดาล
แต่ว่า
ให้ลูก
ให้ลูกหลาน
สี่เจ็ดได้ว่าให้
หลานจงสุขยิ่
จงสุขยิ่
ต่อจากในทุ่ม
ง
ง
ฮอดน้ำบักคักเลยเป็นหมื่นเลยแหละบัดนี้ พอสิทุ่มเป็นหมื่นเลย เอาเป็นหมื่นเลย
ขอกราบสิทธิจงเนรมิตท่านใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคน องค์เท้าช่วยดลให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทานช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตายลูกขอถวายทั้งเทพไทยเทวาสักการะบูชาทั้งดอกไม้ธูปเทียน
ลูกขอมาบูชา ไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ยศใหญ่ เวสสุวรรณองค์คนไทยเวสสุวรรณองค์คนไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชา เดโน เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกที่ให้ลูกหลานมั่งมีประทานทรัพย์สินเรื่องเงินตรา จะรำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณประทานทรัพย์สิน
โอ้ยนอ
สวัสดีครับแม่กาญจนาครับสวัสดีแม่อ้อยนะครับสาธุครับสวัสดี คุณบัวผานะครับสาธุสาธุครับ
บัดนี้ข้าสิขอกราบกรม องค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคน
มีคนมารับแก้บนครับ วัดเจ้าประธานนะครับ
มนุษย์เฮานอภายใต้
ครับมื้อนี้เป็นรำแก้บนนะครับที่สี่นะครับ
ลูกที่มากราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ถึงบนสันฟ้า
สี่ธันวาคม ครับ ที่นะครับเอฟ ซี ได้โชคนะครับ เอฟ ซี ได้โชคนะครับ
แม่นอยู่ถึงบนสันฟ้า
ท้าวเวสสุวรรณประทานโชคให้เก้าห้า
ลงมาไต
นะครับสองห้านะครับ
มนุษย์คนเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยจงดล บันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วแดน
บัดนี้ข้าสิขอกราบกรม องค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอภายใต้ลูกที่มากราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ถึงบนสันฟ้า แม่นอยู่ถึงบนสันฟ้า ลงมาไต มนุษย์คนเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
ข้าปากวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยจงดล บันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุน สะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุน ลูกหลานทั่วแดน
ขอบคุณครับ คุณเมตตาครับผม สาธุบุญร่วมกันเด้อครับไปคนมาล่ำแก่บนล่ำถวายครับ